สำหรับบางคน ของขวัญ คือสิ่งของบางอย่างที่อีกคนหนึ่งมอบให้อีกคนหนึ่ง แต่สำหรับบางคน ของขวัญของเขาคือการพักผ่อน เพราะกลุ่มผู้คนเหล่านี้ต้องเหนื่อยจากการทำงานมามากกว่า สามร้อย วัน วันนี้ผมจึงขอมานำเสนอ application tell you know เป็น application ที่บอกให้รู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวและแผนที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยา เพียงแค่คุณสแกน คิว อาร์ Code ตามป้ายโฆษณาสถานที่ท่องเที่ยว ที่ถูกติดตั้งอยู่ระหว่างทางในจังหวัดพะเยา เพื่อแสดงข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆภายในพื้นที่นั้น และแสดงแผนที่ให้กับผู้ที่ผ่านเข้ามาและสนใจอยากจะเข้าไปเที่ยว โดย application จะเชื่อมต่อกับ ไลน์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ให้บริการในท้องถิ่นได้ ภายในแอปไม่ได้มีเพียงข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีข้อมูลสินค้าหรือบริการท้องถิ่นอยู่ด้วย โดยข้อมูลเหล่านี้ถูกเพิ่มมาจากคนในท้องถิ่น และระบุราคาแน่ชัด เพื่อไม่ให้เกิดการหลอกนักท่องเที่ยวเกิดขึ้น วิธีการใช้ application คือเมื่อเจอป้าย คิว อาร์ Code ที่ตนเองสนใจ ก็เปิด application tell you know ออกขึ้นมา แล้วสแกนได้เลย ตัวแอปก็จะแสดงข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวและแผนที่ ตลอดจน จี พี เอส นำทาง ถ้าเป็นทางแยก จะมีรูปภาพประกอบลูกศร บอกว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวา เพื่อแก้ปัญหานักท่องเที่ยวหลงทาง โดยกระบวนการเริ่มต้นของ application นี้ จะเริ่มจากผู้ที่สนใจมาท่องเที่ยวสถานที่นั้นๆก่อน และให้กลุ่มคนเหล่านี้รีวิวเพื่อแนะนำต่อให้กับกลุ่มคนที่กำลังเข้ามาในพะเยา และกำลังจะผ่านไปยังจังหวัดอื่น ให้อยากแวะพักผ่อนและรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยา เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น ด้วยตัวของคนในท้องถิ่นเอง และเป็นการประชาสัมพันธ์ และสร้างภาพลักษณ์สถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวอีกด้วย